คนทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนปรารถนาความบริบูรณ์ ตั้งแต่การมีคุณสมบัติในระดับเบื้องต้น คือความเป็นผู้มีสติปัญญา เฉลียวฉลาด ในศาสตร์ทั้งปวง หรือคุณสมบัติอย่างกลาง คือ มีไหวพริบปฏิภาณ เชี่ยวชาญชำนาญ ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ สามารถนำความรู้นำไปใช้ ให้เกิดประโยชน์ ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น และคุณสมบัติขั้นสูง คือความเป็นผู้มีปัญญาบริสุทธิ์ ที่เกิดจากใจที่หยุดนิ่งดีแล้ว เป็นดวงปัญญาที่สว่างไสวอยู่ภายใน ที่มาควบคู่ กับความสุขและความบริสุทธิ์ ซึ่งจะนำไปสู่การหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งมวล คุณสมบัติทั้งหลายเหล่านี้ เกิดจากการทำสมาธิภาวนาเป็นหลัก ดังนั้น พวกเราทุกคน จะต้องให้ความสำคัญ กับการทำใจหยุด ใจนิ่ง แล้วเราจะได้สมปรารถนาในทุกสิ่ง ทั้งโลกิยสมบัติ และโลกุตตรสมบัติกันนะจ๊ะ มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในสุลสาชาดกว่า ณโสสัพเพสุฐาเนสุ ปุริโสโหติปันดิโต อิทธิปิปันดิตาโหติ ตัทธะตัทธะวิจักขณา บุรุษนั้น จะเป็นบัณฑิตในที่ทุกสถานก็หาไม่ แม้สตรีผู้มีปัญญา เห็นประจักษ์ก็เป็นบัณฑิตในที่นั้นๆได้ คนพาลมักสำคัญตนว่าเป็นคนฉลาดเหนือผู้อื่น และแสดงตนว่าเป็นผู้รู้ ถึงแม้ไม่มีใครถาม จะหาโอกาสแสดงออกให้ผู้อื่นรู้ แต่สำหรับบัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีปัญญา ท่านจะสำคัญตนว่า ยังเป็นผู้รู้น้อยอยู่ ไม่อวดอ้างตน ว่าเป็นคนมีปัญญามาก แต่ภายในนั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นต้น และก็รักในการฝึกฝน อบรมตนเองอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานรักษาศีล หรือเจริญสมาธิภาวนา เพื่อชำระกายวาจาใจ ให้สะอาด บริสุทธิ์เพิ่มมากขึ้น เพราะทาน นอกจากจะขจัด ความตระหนี่ออกจากใจแล้วเนี่ย ยังเป็นพื้นฐานของศีลอีกด้วย การรักษาศีล เป็นการรักษากายวาจาใจของเรา ไม่ให้ไปเบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น ศีลยังเป็นพื้นฐานของสมาธิ และสมาธิก็เป็นพื้นฐานของปัญญา ตั้งแต่ปัญญาในระดับเบื้องต้น คือ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีปฏิภาณไหวพริบ ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ตลอดจนกระทั่ง ปัญญาในระดับสูง คือภาวนามยปัญญา ที่สามารถขจัดกิเลสอาสวะ ให้หมดจากใจไปได้ ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายก็ตาม หากเป็นผู้มีปัญญาแล้ว ย่อมสามารถใช้ปัญญา แก้ไขสถานการณ์ที่ร้ายให้กลายเป็นดีได้ อย่างรวดเร็วและก็ทันท่วงที เหมือนดังเรื่องที่เกิดขึ้น ในสมัยพุทธกาล ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์กันในวันนี้นะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าที่กรุงสาวัตถี มีงานมหรสพประจำปี หญิงรับใช้ของนางบุญยลักษณาเทวี ภรรยาท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี อยากแต่งกายด้วยเครื่องประดับสวยๆออกไปเที่ยวงานกับเขาบ้าง เลยไปขอยืมเครื่องประดับ กับนางบุญยลักษณา นางเห็นว่าเป็นหญิงรับใช้ใกล้ชิด จึงให้ยืมไป ซึ่งเครื่องประดับนั้น มีมูลค่าถึงแสนกหาปณะทีเดียว หญิงรับใช้ได้ประดับเครื่องประดับแล้ว ก็เดินมุ่งหน้าไปเที่ยวงาน กับพวกหญิงรับใช้ด้วยกัน ระหว่างทางมีโจรคนหนึ่ง เห็นเครื่องประดับนั้นเข้า ก็เกิดความโลภขึ้นมาทันทีว่า เราจะหาอุบายฆ่าหญิงนี้ เพื่อชิงเครื่องประดับ จึงเดินเข้าไปตีสนิทกับนาง เดินคุยกันไปจนถึงสวนแห่งหนึ่ง แล้วจึงยื่นสุราและกับแกล้มให้หญิงรับใช้ พร้อมกับชักชวนนาง ให้ร่วมดื่มสุราด้วยกัน หญิงรับใช้เกิดคิดระแวงขึ้นว่า ชายคนนี้เนี่ย เพิ่งจะรู้จักกันไม่นาน แล้วเอาของเหล่านี้มาให้เราทำไม สงสัยว่าต้องคิดไม่ดีกับเราอย่างแน่นอน แต่นางก็รับไว้ด้วยความเกรงใจ พอตกเย็น พวกหญิงรับใช้คนอื่นๆได้พากันกลับไปจนหมด ส่วนนางยังอยู่กับโจรสองต่อสอง โจรนั้นจึงหาทางพูด หว่านล้อม แล้วก็ล่อลวงนาง ให้เข้าไปนั่งคุยกันในที่เปลี่ยว จะได้ลงมือจัดการได้สะดวก จึงกล่าวชักชวนว่า น้องหญิง ที่ตรงนี้นะไม่มีชิด เราเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยเถิด หญิงรับใช้ผู้ช่างสังเกต ไม่ได้ฟังดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่า สถานที่แห่งนี้น่ะเป็นที่ลับ พอสมควรอยู่แล้ว เขาคงไม่ได้มีความรักในตัวเรา น่าจะคิดลวงเราไปฆ่า เพื่อชิงเครื่องประดับเป็นแน่ ยากกว่านั้นเลย เราต้องชิงลงมือก่อน จึงกล่าวว่า พี่จ๋า ฉันรู้สึกมึนศีรษะ คล้ายกับเมาสุรา ขอท่านช่วยหาน้ำให้ฉันดื่มทีเถิด แล้วก็พาโจรไปที่บ่อน้ำแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆโจรคิดว่าสบโอกาสแล้ว แต่หารู้ไม่ว่า ตนเองกำลังตกอยู่ในอันตราย โดยไม่รู้ตัว ขณะที่โจรกำลังหย่อนเชือกลงไปในบ่อ เพื่อก้มตักน้ำนั่นเอง หญิงรับใช้ผู้มีกำลังดุจช้างสาร ก็ใช้มือผลักหลังโจร และรวบขายกขึ้นทิ้งลงไปในบ่อน้ำ จากนั้นก็เอาอิฐแผ่นใหญ่ทุ่มตามลงไปอีก แผ่นอิฐตกลงกลางหัวโจรพอดี ทำให้โจรเสียชีวิต แล้วนางก็กลับไปที่บ้าน มอบเครื่องประดับคืนให้แก่นางบุญยลักษณา จากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง นางบุญยลักษณาก็นำเรื่องนี้ ไปเล่าให้ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีฟังต่อ ในวันรุ่งขึ้น เมื่อท่านอนาถะ ไปถวายภัตตาหารที่วัดเชตวัน จึงถือโอกาส กราบทูลเรื่องนี้ ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่หญิงรับใช้ท่านมีปัญญา รู้เท่าทันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แม้ในกาลก่อน นางก็มีปัญญาเหมือนกัน แล้วทรงเล่าเรื่องในอดีตว่า ในอดีตกาล เมื่อครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติ อยู่ในนครพาราณสี หญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อสุรสา มีนางทาสี500เป็นบริวาร ในพระนครนั้น มีโจรชื่อสัตตุกะ ถูกเจ้าหน้าที่ จับมัดเอามือไพล่หลัง ถูกเฆี่ยนตีด้วยหวาย ครั้งละ4 เส้น ควบคุมตัวนำไปสู่ที่ประหาร ขณะนั้น นางสุรสา ยืนอยู่ที่หน้าต่าง เห็นโจรกำลังเดินผ่านมา ก็มีจิตปฏิพัทธ์ในโจรนั้น จึงติดสินบนกับเจ้าหน้าที่ 1,000 กหาปณะ เพื่อให้ปล่อยโจร แล้วนางก็ได้ร่วมอภิรมย์กับโจรนั้น ครั้นผ่านไปได้ 3-4 เดือน โจรก็รู้สึกอึดอัด ที่จะต้องมาอยู่อย่างสะดวกสบาย เพราะตนเองคุ้นเคยกับการจี้ปล้น จึงคิดที่จะทิ้งนางไป แต่ไม่ต้องการจะไปมือเปล่า จึงคิดหาอุบายที่จะฆ่านาง เพื่อเอาเครื่องประดับติดไม้ติดมือไปด้วย อยู่มาวันหนึ่ง โจรก็ได้กล่าวกับนางว่า นางหญิง เมื่อราชบุรุษจับตัวพี่มา พี่ได้บนบานที่จะทำพลีกรรม แก่รุกขเทวดา ไว้ที่ยอดเขา แล้วชักชวนนาง ให้ประดับร่างกายด้วยของมีค่า เพื่อไปทำพลีกรรม เมื่อทั้งสองเดินทางไปถึงเชิงเขา ก็ให้บริวารที่ติดตามมากลับไปหมด เหลือเพียงนางกับโจรนั้นเพียงลำพัง โจรให้นางแบกถาด เครื่องทำพลีกรรม เดินขึ้นยอดเขา เมื่อไปถึง กายวางถาด เครื่องพลีกรรม ที่โคนไม้ ซึ่งอยู่ใกล้ปากเหวลึก และบอกอุบายอันชั่วร้ายของตน ให้นางสุรสาทราบ พร้อมกับหัวเราะเสียงดังลั่นภูเขา ครั้นนางสุรสา รู้ความจริงว่า ถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ จึงอ้อนวอนขอชีวิต เมื่อไม่ได้ผล ก็ตั้งสติครุ่นคิดว่า เราต้องถูกฆ่าแน่ๆดังนั้น เราต้องหาอุบายชิงลงมือก่อน คิดแล้วก็พูดหว่านล้อมว่า พี่จ๋า ก่อนที่ดิฉันจะตาย ขอดิฉันได้กอดท่าน และทำประทักษิณท่านก่อนเถิด เพราะว่าต่อไป เราจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว นางทำทีเป็นเศร้าโศก คร่ำครวญอย่างน่าสงสาร เพื่อโจรนั้นตายใจ ครั้นได้รับอนุญาต ก็เดินเวียนรอบโจรนั้น3 รอบ ไหว้โจรทั้ง4 ทิศ ขณะที่อยู่ด้านหลัง นางก็ถือโอกาส ช่วงจังหวะที่โจรกำลังครึ้มใจนั้น ผลักหลังอย่างแรงให้ตกลงไปในเหวลึก เมื่อโจร ตกลงไปถึงก้นเหว ร่างกระทบหิน ก็สิ้นใจตายทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าปัญญาสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ใด ปัญหาจะมากหรือน้อย ถ้ามีปัญญาเสร็จแล้ว ก็สามารถมองเห็นวิธีการ แก้ไขปัญหาที่เหมาะสมได้ อย่างทะลุปรุโปร่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงปัญญาที่เกิดจากภาวนามยปัญญา จะไขปัญหาความลี้ลับทั้งหลายได้ เพราะนอกจาก จะทำให้เราเป็นผู้เฉลียวฉลาด ในสรรพศาสตร์ทั้งปวงแล้ว ยังเป็นผู้ฉลาดในสรรพธรรมทั้งหลายอีกด้วย เราจะรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ก็ต้องเริ่มต้นด้วยการนำใจของเรา มาหยุดมานิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ประคับประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ให้ต่อเนื่องกันไปอย่างสบายๆไม่ช้า เราก็จะเข้าถึงแหล่งของสติ แหล่งของปัญญาอันบริสุทธิ์ ที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นจากกิเลสทั้งมวล ดังนั้นให้ลูกๆทุกคน หมั่นประพฤติ ปฏิบัติธรรมกันทุกๆวัน เพื่อเราจะได้เข้าถึงแหล่งของปัญญาอันบริสุทธิ์กันนะจ๊ะ